ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์ประสิทธิ์คงทรัพย์นะ วันนี้ อาจารย์ก็จะมาสอนหลักเทคนิคนะครับ หรือหลักวิชาการ ก็คือเนื่องด้วยมีลูกศิษย์ที่มาเรียน นะ ก็ถามตั้งคำถามว่า คือเจอคนลูกค้าหรือคนไข้ที่มีอาการ แขนชามือชาใช่ไหม คือเป็นโจทย์ที่ลูกศิษย์อยากจะถามว่าเราจะมีวิธีการรักษาหรือแก้ไขปัญหา ของคนไข้ด้วยการนวดนะ การนวดอย่างไร เพราะฉะนั้นก่อนอื่นที่เราจะ มาทราบถึงหลักการนวดหรือการรักษาแล้วเนี่ย เราจะต้องวิเคราะห์นะ ให้ได้ก่อนว่าสิ่งที่เราพูดว่ามือชาหรือแขนชานั้นมัน มันคืออะไร ถ้าเราไม่เข้าใจตรงนี้สาเหตุทำไมมันถึงชา มันชาเพราะอะไร และอะไรเป็นสาเหตุพวกนี้เราก็ต้องดูนะ เพราะฉะนั้นหัวข้อวันนี้ก็คือ นะมือชา นะ มือชาแขนชา ซึ่งจริงๆคำว่ามือชาและแขนชาเนี่ย เป็นอาการแสดงของผู้ป่วย หรือลูกค้าที่มาหาเรา นะเขาไม่รู้ว่ากลไกมันเป็นยังไง นะเขาเป็นกลไกนั้นหมอหลายคนหรือนักเรียนหลายคนบางทีชอบมาถามมือชาแขนชาทำยังไง นั้นอาจารย์ถึงบอกว่าการที่เราจะทำยังไงได้หรือเราจะรักษาเขาได้เราต้องกลับมามองวิเคราะห์ก่อนว่าการที่มือชาแขนชาเนี่ยมันมาจากกลไกอะไร คำว่าชาในที่นี้เนี่ย นะครับก็คือเป็นความรู้สึกนะเป็นความรู้สึกของร่างกายของเราที่รับรู้ความรู้สึกที่ผิดปกติไปจากเดิม นะฮะเป็นการรับรู้ความรู้สึกที่ผิดปกติไปจากเดิม เราต้องมองกลับว่ากลไกอะไรที่เป็นตัวรับความรู้สึก นะกลไกอะไรที่เป็นตัวรับความรู้สึกในร่างกายเรา นะฮะกลไกที่รับความรู้สึกก็คือปลายประสาท นะพวกนี้ปลายประสาท ปลายประสาทเนี่ยเป็นส่วนปลายเป็น nerve ending ซึ่งแบ่งเป็นสองส่วน ปลายประสาทรับความรู้สึก นะครับ กับปลายประสาทแบบสั่งการ นะฮะปลายประสาทมาจากไหนก็คือต้องมาจากเส้นประสาท เส้นประสาทมาจากไหน เส้นประสาทก็ต้องมาจาก นะฮะเส้นประสาทมีสองส่วนก็คือเส้นประสาท เส้นประสาทของสมองที่มาจากสมองกับเส้นประสาทไขสันหลัง เราต้องย้อนกลับไป นะถ้าเรามองส่วนความรู้สึกส่วนปลายแขนขามือเนี่ยมันมาจากเส้นประสาทของ ของไขสันหลังส่วนใหญ่ นะครับแล้วบางส่วนก็ในไขสันหลังเนี่ยก็อยู่ในแกนกลางนะครับอย่างที่บอก นะถ้าเราลองรีวิว anatomy ดู นะไขสันหลังนี่จะเป็นตัวที่อยู่ในแกนกลาง นะเชื่อมต่อระหว่างสมอง กับ นะแล้วตรง <coughs> ช่องว่างระหว่างกระดูกสันหลัง ทุกปล้องจะมีเส้นประสาทออกมา เส้นประสาทตรงนี้จะแบ่งเป็นจะส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่สามหน้าที่ก็คือหนึ่งหน้าที่รับความรู้สึก จากอวัยวะส่วนปลายกับสอง ระบบประสาทสั่งการเช่นสั่งให้กล้ามเนื้องอหรือเหยียดหรือทำงานอันที่สามคือระบบประสาทอัตโนมัติ ซึ่งเขาจะ เส้นประสาทเส้นหนึ่งเนี่ยมักจะร่วมรวมกันมาแล้วก็แตกแขนงไป นะครับ <coughs> เส้นประสาทที่รับความรู้สึกสั่งการ นะครับแล้วก็อย่างที่อาจารย์บอกก็คืออีกตัวอัตโนมัติซึ่งเรามักไม่ค่อยเข้าใจกัน นะครับอัตโนมัติ พวกนี้จะสั่งการเองโดย โดยที่เราไม่ไม่ได้รับความโดยกำหนดมันไม่ได้ รับความรู้สึกนี่นั่นเองที่มันเป็นปลายประสาทที่มันอยู่ตามผิวหนังของเรา นะ ทีนี้ถามว่าอะไรที่จะทำให้เกิดการรับความรู้สึกเสียไป นะ ก็ต้องมีอะไรที่ไปทำลายหรือไปกดทับที่ปลายประสาท นะครับหรือเส้นประสาท หรือไขสันหลังหรือสมอง ใช่ไหมงั้นสิ่งที่เราต้องหาคือว่าคนไข้บางคนเป็น เส้นตีบในสมองเป็นอัมพฤกษ์ชาไหม ชาเห็นไหม งั้นคำว่าชาในที่นี้มาจากตรงไหนล่ะ งั้นที่เราตั้งคำถามไว้ทีแรกเนี่ย เราถึงบอกว่าเราต้องหาสาเหตุให้เจอ ว่าชาแบบนี้ชาแบบไหนชาจากสมองชาจากไขสันหลังชาจากปลายประสาทหรือเส้นประสาท นั้นที่มาของมันเนี่ยมาเยอะแยะไปหมดเลย อะไรที่เป็นตัวผิดปกติ คนชาแบบเบาหวานเคยได้ยินไหมเบาหวานชาไหม
ชา
เออ เบาหวานชาชาลักษณะมันสวมถุงมือ ซ้ายขวาเท่ากัน แล้วจะเป็นไปปลายเพราะอะไร เพราะเบาหวานเนี่ยมันทำให้เลือดหนืด พอเส้นเลือดหนืดเลือดก็ไปเลี้ยงปลายประสาทไปปลายเส้นเป็นเส้นเล็ก ไม่ดีพอก็เลยชาแล้วชาแบบสวนสวมถุงมือบนทั้งบนทั้งล่างเหมือนเหมือนกัน นะฮะแต่ถ้าชาจากเส้นประสาท ชาจากเส้นประสาทคอถูกกดทับมันก็จะชาเป็นแถบๆแล้วแต่ว่าเส้นประสาทเส้นไหนจะถูกควบคุม นะครับหรือถ้าชาจากบริเวณ บางส่วนของเรา นะครับบริเวณบางส่วนของเราก็อาจจะเส้นประสาทที่มันวิ่งมาเนี่ยอาจจะขาดเลือดไปเลี้ยงหรือกล้ามเนื้อไปรัดตัวก็ชาได้ เพราะฉะนั้น แขนชามือชาจึงเป็นคำถามที่กว้างมาก บอกให้เลยว่ามันกว้าง งั้นเราถามว่าแขนชามือชาทำอย่างไรอาจารย์จึงบอกไม่ได้ว่าจะต้องทำอย่างไรเพราะสิ่งที่เราจะทำอะไรได้เราก็ต้องกลับมามองย้อน ว่ามันคืออะไรเราต้องมีความรู้พื้นฐานทางกายวิภาคสรีรวิทยาแล้วก็พาโทโลยี และพยาธิสภาพของเขาเราถึงจะกลับไปวิเคราะห์ว่าชาเพราะอะไร เกิดถ้าแขนชามือชาจาก จากอะไรครับกระดูก คอ ทับเส้น ประสาท อย่างเงี้ย เป็นที่กระดูกก็ชาได้ ก็ต้องรักษาที่ตรงนี้ เห็นไหม เกิดถ้าชาจาก เส้นประสาทมา มีกล้ามเนื้อเป็นตัวรัด กล้ามเนื้อเกร็งตัวแล้วไปรัดก็ชาได้ เห็นไหม บางทีจากจาก scalene ที่อาจารย์บอกไว้แล้วว่าตรง scalene เนี่ย มันจะมีเส้นเลือดเส้นประสาทผ่านออกมา ถ้ากล้ามเนื้อ scalene หรือคอแข็งเกร็งมากๆปั๊บ scalene ก็เป็นตัวบีบทำให้เส้นประสาททำงานไม่สะดวก ก็ชาได้ เห็นไหม หรือเขาลอดมาตรงนี้นะครับ มีอันตรายอะไรจากตรงนี้ มีกระดูกไปแทงเบียด นะฮะ หรือกล้ามเนื้อไปรัดบีบก็ชาได้ เพราะฉะนั้นชาตรงไหน เวลาคนไข้ชาชาตรงไหน ชาแบบไหน เราจะมีหน้าที่จะต้องไปเรียนรู้ pathology หรือโรคต่างๆ โรคแบบต่างๆ ว่าเบาหวานชาแบบไหน กระดูกทับเส้นคอชาแบบไหน เส้น ชาแถบไหน บริเวณไหน นี่แหละคือสิ่งที่ลึก เพราะฉะนั้นตรงนี้คือคำถามที่กว้างมากเหมือนวานเข็มอยู่ในทะเล แต่เราก็สามารถต้องเรียนรู้นะครับ การเรียนที่ว่าเราจะตอบคำถามได้เนี่ย นะ ไม่ใช่ว่าอุ้ยมือชาแขนชาทำอย่างนี้อย่างนี้ ไม่ใช่คำตอบเสมอไป ไปกินยาไอ้นี่ไอ้นี่ ไม่ใช่คำตอบเสมอไป เห็นไหม ปัญหาคือต้องรู้สาเหตุซะก่อน เมื่อรู้สาเหตุ นะ ชาจากเส้นเลือดตีบในสมองเหรอ รักษาโดยการให้ยาไปขยายหลอดเลือดในสมอง นะฮะ อาการชาก็ดีขึ้น สมองฟื้นตัว เส้นประสาทคอถูกทับเหรอ ปรับกระดูกจัดกระดูกนะครับ ผ่าตัดเพื่อให้เส้นประสาทมันคลายก็หายได้ หรือการนวด นะ ถ้ามันกล้ามเนื้อมันรัดตัว เรานวดกล้ามเนื้อมันคลายก็หายได้ เห็นไหม หรือชาจากเบาหวาน ก็ต้องไปแก้ที่เบาหวาน
อืม
แล้วก็มานวดประกอบกันให้การไหลเวียนของเลือดดี แล้วก็แก้ต้นเหตุที่เบาหวานด้วย ก็หายได้ เห็นไหม เพราะฉะนั้นคำนี้กว้างมาก ถึงบอกว่าแม้เวลาเจอคนไข้หนึ่งคน หนึ่งอาการ ต้องตอบย้อนกลับให้ได้ว่า มันคืออะไร
ต้องมีการทดสอบ การเทส
เราต้อง ถูกต้อง เราต้องเรียนรู้ เราการกระดูกการกล้ามเนื้อกายวิภาคสรีระ เพื่อที่จะมาตรวจมาแยกโรค เวลาคนไข้มาอาจารย์ต้องตรวจก่อน คนไข้บอกโอ้แขนชามือชา รักษาหายไหม อย่างเงี้ย ถามแค่นี้แล้วลูกศิษย์โทรมา อาจารย์แขนชามือชา นวดอย่างไร โอ้อาจารย์บอกตอบยาก อาการเราอาจารย์ก็ต้องย้อนกลับไปเขาเป็นมาอย่างไร หรือทางให้ดีก็ต้องมาตรวจ อาจารย์ไม่สามารถจะนั่งทางในได้ ว่าเอ้ยอาการอย่างนี้จะต้องใช้วิธีนี้ ใช่บางวิธีมันอาจจะมีกว้างๆอยู่ถ้าเรารู้ แต่สิ่งที่ดีที่สุดคือต้องตรวจซักประวัติคนไข้ตรวจร่างกาย เราถึงจะวินิจฉัยได้ เมื่อวินิจฉัยได้เราถึงจะ คิดวิธีทางแก้ปัญหาคนไข้หรือรักษาเขาได้ อันนี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะเพราะฉะนั้นอนาคตพวกเราเนี่ยเราจะต้องเรียนการซักประวัติตรวจร่างกายแล้วเราจะต้องตรวจร่างกายคนไข้ก่อนแล้วเอาผลของการตรวจร่างกายมาบอกไม่ใช่ถามอย่างนี้ถ้าถามอย่างนี้แสดงว่าเหมือนเราไม่รู้ ต่อไปถ้าเราถามเออเนี่ยหนูตรวจดูกล้ามเนื้อตัวนี้นะมันแข็งเกร็งนวดตัวนี้แล้วมันมันเบาขึ้นหรือมันไม่เอ่อกล้ามเนื้อกล้ามบ่าคอพอคลายหรือนวดแขนนวดอะไรแล้วมันดีขึ้นเออหรือไม่ดีขึ้นพอนวดแล้วมันไม่ดีขึ้นทำไมมันชาจากตรงไหนอ่าอาจารย์ก็อาจว่าเอาไปตรวจคอดูซิไปตรวจกล้ามเนื้อที่มันเดินทางดูซิลอดใต้รักแร้มีอะไรรัดไหมมีเนื้องอกก็รัดได้มีเนื้องอกมีมะเร็งก็ไปทับเส้นประสาทเขาได้เห็นไหมงั้นเราจะรู้นี้ได้ยังไงงั้นการที่เราไม่ใช่หมอนวดทั่วไปแล้วเราจะต้องมีความรู้ลึกจะต้องไฟหาสาเหตุของมันให้ได้เพราะนี่คือแค่อาการอาการเนี่ยมาได้หลายสาเหตุมากมายกระดูกทับเส้นก็ได้กล้ามเนื้อกล้ามเนื้อทับก็ได้นะครับโรคบางโรคเชื้อโรคเชื้อโรคบางอย่างก็กินเส้นประสาทเชื้อไอ้เริมงูสวัสด์บางทีไปกินเส้นประสาทหรือโรคเรื้อนบางอย่างก็ชาได้เห็นไหมนะโรคเรื้อนแล้วก็งูสวัสด์อย่างเงี้ยอันนี้ที่เจอบ่อยๆก็ทำให้เส้นประสาทชาได้
กินข้างในเลยเหรอคะ
อ่ากินเส้นประสาทได้เห็นไหมมะเร็งอาจจะเกิดจากอะไรเนื้องอกมะเร็งได้ไหม
ได้
ก็ได้หรืออาจจะถูกกระทบกระเทือนจากเส้นประสาทโดยตรงอุบัติเหตุอุบัติเหตุกระทบกระเทือนกระดูกหักเส้นประสาทช้ำก็ได้เห็นไหมนะหรือจากกล้ามเนื้อทับหรือเกิดจากอะไรครับตัวเส้นเลือดเองเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงเส้นประสาทนี้มีการฉีกขาดนะมีการฉีกขาดขาดเลือดไปเลี้ยงหรือเส้นประสาทเส้นเลือดเองเพราะฉะนั้นเห็นไหมว่ามือชาแขนชาเนี่ยมาได้หลายสาเหตุมากมายนะมากมายเลยนั้นคำถามแค่นี้ไม่สามารถที่จะไปบอกว่าจะรักษาอย่างไรเห็นไหมนั้นเราก็ต้องตรวจคนไข้นั้นมือชาแต่ส่วนใหญ่มือชาเนี่ยนะสิ่งที่เรามองนะเราก็ต้องตรวจส่วนปลายชาตรงไหน
ตัวสุดท้าย
บริเวณด้านไหนชาด้านฝ่ามือถ้าชาในมือเฉยๆนะแถวนิ้วก็นึกถึงเส้นประสาทที่มาเลี้ยงบางคนที่ชาส่วนใหญ่คือนิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางนะครับเส้นประสาทตัวนี้ก็เป็น median nerve ที่วิ่งมาเลี้ยง นะครับ นิ้วกลางครึ่งหนึ่ง เกิดจะมักเกิดการกดทับตรงนี้ก็ได้ที่ข้อมือก็ได้ ถ้าชาแนวนิ้วก้อยกับนิ้วนางครึ่งหนึ่งก็อาจจะเป็นเส้นประสาทอีกเส้นหนึ่ง เห็นไหมก็เป็นเส้นประสาทเฉพาะส่วนปลายไม่เกี่ยวกับข้างบนก็มี เห็นไหมเราต้องเทสให้ได้ งั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ คนไข้ชาเราต้องซักประวัติให้ได้ว่าชาตรงไหนอย่างไร บางคนชาแบบอย่างที่บอก ชาแบบทั้งมือเลยไปปลายหน้าหลังเท่ากัน พวกนี้ก็ชาจากเส้นประสาท หรือบางทีอาจจะมีไขสันหลังมีปัญหา คนไข้คนหนึ่งกระดูกเคลื่อน อ่า ที่คนไข้เรานี่แหละ กระดูกคอ ซี ห้า ซี หก เคลื่อน ไปเบียดไขสันหลัง
อืม
ตอนแรกชาไปทั้งขาเลย แล้วก็ชามือ ตอนนี้ชามืออยู่ทางนิ้วก้อย สองข้างเท่าๆกัน มันไม่ได้กดส่วนใดหนึ่ง แต่ไปกดไขสันหลัง เพราะไขสันหลังบางส่วนก็ควบคุมแขนซ้ายขวา เห็นไหม มันอาจจะอยู่ที่ไขสันหลังก็ได้ งั้นคนไข้ที่เป็นอย่างนี้ โอ้โห เราไปนวดไปเถอะ ไปปลายเถอะ มันก็ไม่ได้อะ กระดูกทับเส้นคอเคลื่อนทับอยู่ตรงนี้ เอานวดไปเถอะ มันก็แก้ไม่ได้ นั้นทุกครั้งเวลานึกถึงอาการต้องย้อนกลับมาทุกครั้งว่าเขามาอย่างไร ถ้าไม่รู้ต้องกลับค้นคว้า เปิดหนังสือเส้นเลือดเส้นประสาทมาอย่างไร มันเพราะอะไรเส้นไหน แต่ถ้าชาจากการที่กล้ามเนื้อมันเบียดรัด เช่นเวลาเขาปวดแขนปวดอะไรกล้ามเนื้อเขาจะเกร็ง เส้นประสาทจะวิ่งแทรกอยู่ในกล้ามเนื้อ ถ้ากล้ามเนื้อบีบรัดมากๆนะเขาก็ชาได้ ถ้าเรานวดแล้วคลายประคบก็หายได้ เห็นไหมบางคนเราก็นวดหาย บางคนเรานวดไม่หาย เพราะอะไร เพราะสาเหตุมากมาย จึงเป็นบอกทุกเรื่องเป็นอุทาหรณ์ว่าเราจะต้องเรียนรู้กายวิภาค เราจะต้องเรียนรู้สภาพยาธิสภาพหรือโรคต่างๆที่มันเป็นนะนี่คืออาการชา ถ้าแขนขาชามักจะสัมพันธ์บริเวณนี้ หนึ่ง สมองหรือเปล่า สอง ไขสันหลังหรือเปล่า สาม เส้นประสาทหรือเปล่า สี่ กล้ามเนื้อรัดเส้นประสาทหรือเปล่า นะ ห้า ตัวเส้นประสาทถูกกระทบกระเทือนหรือไม่ หก เส้นประสาทถูกเบียดรัดจากกล้ามเนื้อหรือไม่ เจ็ด เส้นประสาทพังผืดรัดได้หรือไม่ แปด เชื้อโรคมากมาย เห็นไหม เห็นไหมว่าไม่ใช่จะระบุไปได้เลยว่าจะรักษาอย่างไร ขึ้นอยู่กับว่าต้นเหตุอยู่ตรงไหน และเราก็ต้องรู้ เมื่อเรารู้ต้นเหตุ เราก็แก้ที่ต้นเหตุ นะ ก็จะหาย แต่บางอย่างต้นเหตุก็แก้ยาก ก็ต้องใช้เวลา หรือบางอย่างก็ต้องมีวิธีการผ่าตัด หรืออะไรก็ว่าไป หรือใช้ยาประกอบ เห็นไหม นั้นวิธีการรักษามีหลากหลาย นั้นคนเราที่มาแล้วนวดมาอะไรบางทีก็หายมั่งไม่หายมั่ง ก็เพราะอย่างนี้ไง เราแยกไม่ถูกว่ามันคืออะไร แล้วหมอนวดเรามาก็ชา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 ก็เส้นอะไรต่างเงี้ย มันไม่ใช่ มันต้องมาจากเส้นประสาท นะฮะ เลือดไปเลี้ยงเส้นประสาทไม่ดีก็ชา นั่งทับก้นนานๆก็ชา เห็นไหม แขน ข้อศอกมีเส้นประสาทบางทีศอกไปโดน ไปไปเสียดสี วันคนไข้ปรึกษาเสียดสีกับโต๊ะ ก็ชามาที่นิ้วก้อย เวลาทำคอมเนี่ย เส้นประสาทอยู่ตรง เส้นประสาท ulnar nerve อยู่ตรงข้อศอก ก็ชานิ้วก้อย บางคนมาชาด้วย เวลาขับรถมอเตอร์ไซค์ พอขับมาเมื่อไหร่ก็ชา ก็มี เห็นไหม เพราะฉะนั้นจริงๆเรื่องอาการชาอาจารย์ก็ลงในวิดีโอลองไปดู คน คนไข้ชาแบบต่างๆ แล้วเดี๋ยวหน่อยก็จะพยายามจะบันทึก ไปเรื่อยเคสกรณีศึกษา แต่เราทุกเรื่องเราต้องตั้งหลักตรงนี้ก่อน เราต้องมีหลักในการ จะเห็นว่าเวลาคนไข้มาอาจารย์ก็ต้องซักประวัติ ไม่สามารถที่จะไปนั่น แต่โอเคส่วนใหญ่มันเป็นระบบกล้ามเนื้อ นะ นวดแล้วก็ดีขึ้นแหละ แต่ถ้าบางทีมันเป็นจากข้างในก็แก้ไม่ได้ ก็ต้องใช้วิธีการอื่น ต้องแก้กับวิธีกระดูกก็มี
ก็ก็ อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ มีละมีรายหนึ่งนะคะ
อืม
เออก็ ซักประวัติแล้วเขาเขามีเบาหวาน
อืมอืม ครับ
แล้วก็อ่าช่วงนั้นเขาจะทำงานหนักใช้นิ้ว
อืม อืม
ใช้ใช้แขนเยอะฝานฟืนถางฟืนทีนี้เขาก็
ใช้แขนเยอะ
อาการเขาคือจะชา
อืม ชาที่นิ้วไหน
ตอนตอนกลางคืนนะคะทั้งหมดเลยทั้งทั้งห้านิ้ว
อืม เฉพาะในมือแล้วแขนชาไหม
พอตอนเช้า เขาไม่ชา
อ่า เห็นไหม
ทีนี้เขาก็จะรู้สึกว่ามันโตโตมันบวมๆเนาะแล้วก็
อ่าใช่ อันนั้นเป็นความรู้สึกเขา
กำมือไม่เข้า
ถูกต้อง
เขาจะต้องพยายามกายบริหารสักพักหนึ่งมันถึงจะคืนมา
อ่า เห็นไหม อันนี้ชาเฉพาะในมือ
ค่ะ
ไม่ได้ชามาตามแขน ถ้าชาเฉพาะในมือเราก็ต้องนึกถึงสายน้ำ
อืม
มันต้องมีอะไรไปกดดันเขาอยู่
ค่ะ
ส่วนใหญ่ที่เจอก็คือพังผืดรัดเส้นประสาทตรงนี้
อืม
เพราะว่ามันรัดแล้วส่วนปลายก็จะได้รับ เอ่อ พอมันรัดเลือดรับเส้นประสาทแล้วเนี่ย เส้นประสาทก็สั่งการไม่ดีก็ชา เกิดจากการใช้ข้อมือเยอะๆ ถ้ามาอย่างนี้เราก็วินิจฉัยได้เลยว่า เราก็มีวิธีการตรวจ
อืม
นะ จับคนไข้งอ
ก็จับ
อ่า พองอปั๊บคุณได้ชาเลยใช่ไหม
เขาไม่
สักพักหนึ่ง
ค่ะสักพักหนึ่งแต่เขาไม่รู้สึกชา
ใช่ ไม่รู้สึกไง ไม่รู้
ไม่รู้สึกชา
ไม่รู้สึกเลย
ค่ะ อาจจะอาจจะเทสไม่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 
ไม่ตัวเขาชาอยู่ก่อนหรือเปล่า
ตัวเขาไม่ชาค่ะ
ตอน ตอนที่ยังไม่ได้งอมือ
ค่ะ
ชาไหม
ตอนเช้ามันอ่ามันหายชาแล้วก็เลยพอดีเขามาให้
มือชา อ๋อ
ดูให้
เอาแล้วพอตรวจ
ตรวจเขาบอกว่าไม่ชาแต่อาจอาจการตรวจอาจจะไม่ถูกต้องเท่าไหร่
นานหรือเปล่า คุณทำนานไหมคุณ
ประมาณห้านาทีค่ะ
เนี่ยทำงี้ห้านาทีแล้วไม่ชาเหรอ
ค่ะ ก็เลยทีนี้ก็เลยแต่ว่า
อืม
วันแรกนวดตรงนี้แก้ตรงนี้เขาก็รู้สึกว่าเขาจะมีเอ่อ
อืม บ่าคอตึง
คอตึงมากแล้วก็คล้ายๆจะมีอาการของอ่า
เห็นไหม scalene
การไอ้ไม่ไอ้กระดูกสันหลังค่ะ
trapezius กระดูกคอทับ
ค่ะ
วิธีกระดูกคอทับต้องต้อง
แขนหน้า
test โดยการก้มการเงย
อ๋อ
โดยเฉพาะท่าเงย
ค่ะ
พอเงยเสร็จเงยแล้วค้างไว้ว่าปวดร้าวลงไหม หรือเงยแล้วเอียงไปด้วย สมมุติว่าเขาชาแขนมือเนี้ยให้เงยแล้วก็เอียงไปงี้
ไม่ได้
เพื่อจะดูว่าขณะที่คอมัน เงยเนี่ยมันจะเกิดการกดรัดที่เส้นประสาทด้วย
ค่ะ
ถ้าเส้นประสาทถูกกดรัดมันจะแสดงอาการชาออกมา
อืม
แล้วชาเป็นแนว ชาจากข้างบนลงข้างล่าง อันนี้ก็แสดงว่าปัญหาจะอยู่ข้างบน
อืม
เห็นไหม
ยังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เทส
อ่า นี่เราก็ต้องรู้ว่าต้องเทสให้เป็น
เห็นแต่ช่วงแขนอะไร
อ่า
เออ
อ่าแล้วสรุปเราเจออะไร
เส้นเลือดตรง อ่า พอตอนพอหลังจากเขาบอกว่านวดนวดตรงนี้ให้เขาแล้วแต่ตอนเช้ามาเขาก็ยังชาอยู่นะ
อืม อืม
ทีนี้ วันก่อนก็เลยลองกดตรงนี้คลายตรงนี้เขาเขาบอกตอนเช้ามาเขามาโอ้ดีขึ้นแต่รู้สึกปวดตุ๊บๆตรงใต้จักแร้
อืมอืม อืม อ่า เพราะฉะนั้นก็มีหลายส่วน ก็คือมีทั้งเส้นประสาททั้งบ่า
แต่ว่าเป็นทั้งแขนเลย
คือกล้ามเนื้อเกร็งตัว
เนาะ
แล้วไปรัดเส้นประสาท พอหนูนวดคลายกล้ามเนื้อก็เบาระดับหนึ่ง สอง มีสองส่วน ตัวนี้เองก็อาจจะรัดบ้าง พอเราหนูคลายปั๊บตรงนี้
อืม
พอนี้เราคลายตรงนี้ก็เบา บางครั้งมันเกิดร่วมกัน
ก็ อืม
มันเกิดหลายส่วนด้วย
แล้วเขาเป็นเบาหวาน
อ่า แล้วเบาหวาน ถ้าเบาหวานก็จะชาไปปลาย ไม่ได้ชาเป็นแถบ แล้วชาทั้งหน้าทั้งหลังเหมือนเหมือนกัน
เออปลายรู้สึกแล้วอาการที่ว่ารู้สึกมันชาๆเหมือนเหมือนนิ้วโตนะ
ก็เป็นความรู้สึกปลายประสาทนั่นแหละ เขาจะรู้สึกเหมือนนิ้วโต
เกิดจาก เกิดจากปลายประสาท
ก็เกิดปลายประสาทส่วนนี้ แต่ปลายประสาทส่วนนี้เนี่ย มันชา มันก็อย่างที่บอกว่ามันอาจจะกล้ามเนื้อเบียดรัด หรือพังผืดเบียดรัด
อืม
ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแนวทางเดินของเส้นประสาท มันเป็นเส้นประสาทแน่นอน แต่ทับตรงไหน ตรงนี้ทับ หรือกล้ามเนื้อทับ หรือคอทับ
ตรงนี้
หรือกระดูกทับ เห็นไหม
ค่ะ
หรือจากโรคเบาหวาน
ตรงนี้ตรงนี้มี
ตรงนี้ก็มีเส้นเลือดเส้นประสาทผ่านตรงนี้
ก็เป็นสายเดียวกัน อ๋อ
กล้ามเนื้อตรงนี้อาจจะเกร็งตัวใต้รักแร้
ค่ะ
เรานวดคลายกล้ามเนื้อแถว infra teres minor major นะครับ แล้วก็คลายตรงนี้ หรือ pectoralis minor เส้นประสาทก็ผ่านตรงนี้
อืม
นะ กล้ามเนื้อหน้าอก กล้ามเนื้อหน้าอกแข็งเกร็งก็รัดได้ ถ้ามันชาได้
ข้างหน้าใช่ไหม
เออ ข้างหน้าก็เกิดได้ตรงนี้ pec minor เห็นไหม นี่ เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าต้องเรียนรู้ก่อนว่ากล้ามเนื้อเส้นประสาทตรงนี้มันมาอย่างไร
ค่ะ
มันเดินตรงไหน แล้วมันทำเวลาพฤติกรรมของมัน ถ้ามันแตกออกมาเป็นเส้นประสาทต่างๆ สามเส้นเนี่ย ถ้า radial nerve มันอยู่ด้านหลัง พวกนี้จะชาด้านหลังมือ นะ ด้านหลังมืออย่างเดียว เห็นไหม ถ้า ulnar nerve กับ median nerve median nerve median nerve ก็อยู่ด้านนิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลาง
อืม
ulnar nerve ก็อยู่นิ้วนิ้วก้อยกับนิ้วนาง นะฮะ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นมันเราต้องเข้าใจสรีระไง ถ้าเราไม่เข้าใจว่าสรีระคืออะไร เราก็ ไม่รู้ว่าสาเหตุไหนก็ทำไปเรื่อย ถูกมั่งไม่ถูกมั่ง นวดถูกมั่งไม่ถูกมั่ง นะ นวดหายมั่งไม่หายมั่ง <laughs> เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญตรงนี้ถ้าคุณเข้าใจตรงนี้ แล้วมันจะ ตอบคำถามเวลาคนไข้มา ได้ชัดเจน และเราต้องมีวิธีตรวจ ต่างๆซึ่งจะต้องค่อยๆศึกษาเก็บข้อมูล นะบางอย่างที่อาจารย์สอนการตรวจกล้ามเนื้อรัดเส้นเลือดเห็นไหมสเกลีนรัดที่อาจารย์ไปแขนใช่ไหม
ใช่
เส้นเลือดปั๊บเลือดเลี้ยงไปเลี้ยงแขนน้อยลงก็ทำให้ชาได้ เห็นไหมก็อาจจะเกิดจากเส้นเลือดที่กล้ามเนื้อตรงนี้ถูกรัด นะปันนั้นจะสรุปแล้วว่า คำว่ามือชาแขนชาเนี่ย เราต้องไฟล์หาสาเหตุด้วยการซักประวัติและการตรวจร่างกายเฉพาะโรคให้เป็น เมื่อเรารู้เมื่อเราตรวจแล้วก็วินิจฉัยได้แล้วเราก็ไปบำบัดรักษาถ้าเป็นที่กล้ามเนื้อเราก็นวดคลาย นะฮะถ้าเป็นที่กระดูกก็ต้องใช้วิชาจัดกระดูกการดึงการดัด นะหรือบางคนเป็นมากก็ต้องผ่าตัด
แล้วกรณีที่ว่าไอ้เป็นผังผืดมารัดเกาะเนี่ย
เราก็นวดครับ
จะแก้ด้วยด้วยการนวดหายไหมคะ
นวดได้ครับนวดหายถ้าไม่มากนักเนี่ยก็นวดได้
หายขาดไหมคะ ถ้ามากอะ
ถ้ามากก็ต้องใช้เวลาบางคนก็ผ่า
ผ่า ต้องผ่า
บางคนก็ต้องผ่า
อ๋อ
แต่แต่ผ่าก็น้อยเพราะส่วนใหญ่เราก็จะหายด้วยการนวดการประคบการใช้ความร้อน
ให้ผังผืด
อ่าให้พังผืดมันยืดตัว นุ่มตัวแล้วก็ลดเรานวดเนี่ยเลือดลมก็วิ่งเลี้ยงในเส้นประสาทดีขึ้น มันก็ทุเลาหรือหายได้ นะแต่ถ้าเขาถูก เขาเป็นหนาตัวมากๆบางทีก็ต้องใช้การผ่าตัด นะครับ